อันนั้นตัวนั้นนะคะ มีขนมเส้นกับน้ำนะคะสี่สิบบาทเด้อ บัดนี้ของเรามี อันนี้นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับผม
ตำไทยไม่เอา อันนี้ตำระเบิดตำเหลาตำกุ้งสดเนาะ
จ้า
แล้วก็ซุกี้นะคะเป็น
สุกี้สุกี้บ่ได้เอา สุกี้บ่ได้เอาแม่
เออซุกี้ไม่ได้เอา
จ้า
เกี่ยวหญ้า
เอาคือตาจังสั่นอยู่ เงินมา เอาเงินมาแม่
ไปเกี่ยวหญ้าอีหลี
อันก็อัน ขนมเส้นจากอันคะ
หนึ่งสองสามกับถ้วยนั่น
ขนมเส้นสาม
อ๋ออันอันใส่ไรใส่หมี่แล้วเนาะ
หืม
ขนมเส้น
เออเป็นเป็นเป็นสามใช่เออเป็นสองใช่ไหม
เป็นสองจากตัวนี้สอง
จ้า
ก๋วยเตี๋ยวสอง
ก๋วยเตี๋ยวสองนะคะ
ไปแล้วแม่มันไปแล้ว
ข้าวผัดรวมหนึ่ง
เดี๋ยวไปขึ้นรถ
ไปน้ำแม่มึงน่ะ
นั่งน้ำอ้ายนั่งน้ำอ้าย
ค่ะ เอาเป็นข้าวผัดรวมสองอันนี้
เออนั่งน้ำอ้ายอยู่
กำลังไล่คิดเงินนะครับ
อันนี้หมดแล้วเนาะ
จ้า กากหมูสามอันกากหมูอันอันนี้สาม
กับหมูสามบวกไปสามสิบค่ะ
น้ำสามขวดน้ำอันนี้หนึ่งสองสามเป็นอันนั้นไรมาแล้ว น้ำน้ำสามขวด
อืม อืมเป็นสามสิบไล่รวมกันเลยไหมเนี่ย ราคาเดียวกันนะคะ
โอเคอะไรรวมเลยก็ได้
เอาเอาแค่นี้น้ำก่อนนะคะอันนั้นสามแล้วใช่ไหม
สามสี่ห้าหก
อันนี้อันนี้ไล่หรือยังเนี่ย
บอจ้า
เออ อ่ะสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะคะ อืมสิบ สิบอันนี้สิบห้าบาทค่ะ
จ้า
สิบ
ไอ้เป๊ปซี่ขวดเล็ก
เป๊ปซี่ขวดเล็กหนึ่ง
เป๊ปซี่นะคะนี่
จ้า
เป๊ปซี่นะคะ
เอออันยังอีกอันนี้เดี๋ยวตั้งหาก
ตำบักหุ่ง
อันนี้เด
อันนี้ บวก สามสิบตี เอาสามสิบนะคะ
สามสิบกับสามสิบแม่ก็ได้
เราเลยวะ